สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมา Update ปลาการ์ตูนประจำเดือนเมษายนนะครับ สำหรับคู่แรกเป็น Frostbite นะครับ เป็นสีดำครับผมก็ น้องน่ารักนะครับ ปากเป็นสีส้มเหมือนทาลิปสติกเลยครับผม คู่นี้ก็คู่ละ 800 บาทนะครับ สำหรับคู่ที่ 2 ก็เป็น Frostbite เหมือนกันนะครับ ก็สีดำเหมือนกันครับ ปากสีส้มครับผม คู่นี้ก็ราคาคู่ละ 800 บาทครับผม สำหรับคู่ที่ 3 ก็เป็น Frostbite สีดำเหมือนกันนะครับ แล้วก็ปากสีส้มสดเลยครับผมคู่นี้ราคาคู่ละ 800 บาทครับ คู่ที่ 4 ก็เป็น Frostbite สีดำเหมือนกันนะครับ ปากสีส้มเหมือนกันนะครับ ส้มสะท้อนแสงเลยครับผมคู่ละ 800 บาทครับผม คู่ที่ 5 เป็น Frostbite ที่มีจุดเยอะหน่อยนะครับสำหรับคู่นี้ราคาคู่ละ 1,000 บาทครับผม สำหรับคู่นี้ก็เป็นไฮบริดนะครับ ระหว่าง Frostbite กับ Snowflake ครับผม ก็คู่นี้ราคาคู่ละ 1,000 บาทครับผม สีสดมากๆครับ คู่ที่ 7 นี้ก็เป็นไฮบริดเหมือนกันนะครับ ระหว่าง Frostbite กับ Snowflake ครับผม คู่นี้ก็ราคาคู่ละ 1,000 บาทครับผม คู่นี้ก็เป็น Frostbite สีดำครับผม คู่ละ 800 บาทครับ คู่ที่ 9 ก็เป็น Frostbite เช่นกันนะครับ คู่นี้คู่ละ 800 บาทเช่นกันครับผม สีสดมากๆครับ คู่ที่ 10 ก็เป็น Frostbite นะครับ คู่นี้คู่ละ 800 บาทเช่นกันครับ คู่ที่ 11 ก็เป็น Frostbite สีส้มนะครับสำหรับคู่นี้ก็ราคาคู่ละ 800 บาทครับผม คู่ที่ 12 ก็เป็น Frostbite นะครับ คู่นี้คู่ละ 800 บาทครับ สีสดครับผม คู่ที่ 13 นี้ก็เป็น Frostbite เช่นกันนะครับ คู่นี้คู่ละ 800 บาทครับผม คู่ที่ 14 ก็เป็น Frostbite เช่นกันนะครับ คู่นี้คู่ละ 800 บาทครับผม คู่ที่ 15 นี้ก็เป็น Frostbite เช่นกันนะครับ คู่นี้คู่ละ 800 บาทครับผม คู่ที่ 16 เป็น Super Black Snowflake นะครับ คู่นี้คู่ละ 800 บาทครับผม คู่ที่ 17 ก็เป็น Super Black Snowflake นะครับ คู่นี้ราคาคู่ละ 800 บาทครับ คู่ที่ 18 ก็เป็น Super Black Snowflake เช่นกันนะครับ ก็ราคาเดียวกันครับ คู่ละ 800 บาทครับผม คู่ที่ 19 เป็น Snowflake ธรรมดานะครับสำหรับคู่นี้ราคาคู่ละ 700 บาทครับผม คู่ที่ 20 เป็น Snowflake ธรรมดานะครับสำหรับคู่นี้คู่ละ 600 บาทครับ คู่ที่ 21 ก็เป็น Snowflake เช่นกันนะครับสำหรับคู่นี้คู่ละ 600 บาทครับผม คู่ที่ 22 นี้ก็เป็นไฮบริดนะครับ ก็ คล้ายๆกับ Percula ลายแปลกและปิกัสโซนะครับ คู่นี้ราคาคู่ละ 1,000 บาทครับผม คู่นี้เป็น Percula ลายแปลกนะครับ ก็ราคาคู่ละ 800 บาทครับผมสำหรับคู่นี้ตัวโต เหมือนมีหนวดสองข้างนะครับ มีแต้มสีขาวทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาครับผม คู่ที่ 24 นี้ก็เป็น Super Black Percula ลายแปลกนะครับ คู่นี้ก็ถือว่าสวยมากๆครับผม สีสดลายก็สวยครับผม ลายขาวสวย คู่นี้คู่ละ 900 บาทครับผม คู่ที่ 25 ก็เป็น Super Black Percula ลายแปลกเช่นกันนะครับ คู่นี้ก็สวยมากๆครับผม คู่นี้ราคาคู่ละ 1,000 บาทครับผม คู่ที่ 26 เป็น Super Black Percula นะครับ คู่นี้ราคาคู่ละ 700 บาทครับผม คู่ที่ 27 ก็คือ Super Black Percula เช่นกันครับ คู่นี้คู่ละ 700 บาทครับผม สีสวยมากๆครับคู่นี้ คู่ที่ 28 ก็เป็น Super Black Percula ครับ คู่นี้ก็สีสดเช่นกันนะครับ คู่ละ 700 บาทครับ คู่นี้ก็ หลุดมาจาก Super Black Percula นะครับ แต่เหมือนกับการ์ตูนดำหน้าส้มนะครับ คู่นี้มีตำหนิตรงคีบหลังนิดนึงนะครับ คู่ละ 600 บาทครับผม คู่นี้ก็เป็น Super Black Percula นะครับ ราคาคู่ละ 700 บาทครับผม คู่ที่ 31 ก็เป็น Super Black Percula นะครับ คู่นี้ก็สีสดมากๆครับ สวยเลย คู่ละ 700 บาทครับ คู่นี้เป็น Half Black Percula นะครับ ราคาคู่ละ 600 บาทครับ คู่นี้ก็เป็น Half Black Percula อีกคู่นะครับ ราคาคู่ละ 600 บาทเช่นกันครับ คู่นี้เป็น กึ่งกึ่ง Percula แล้วก็ Half Black นะครับ คู่นี้คู่ละ 500 บาทครับผม คู่นี้ก็เป็น Percula เช่นกันนะครับ ก็ติดลายดำมา คล้ายๆ Half Black Percula นะครับ คู่นี้คู่ละ 500 บาทครับผม สำหรับปลาของทางฟาร์มของเราทุกตัวเป็นปลาเพาะทั้งหมดนะครับ เราเพาะเองในระบบปิดปลอดเชื้อโรคติดต่อ ทางฟาร์มของเราผ่านมาตรฐานการส่งออก และมีการตรวจฟาร์มและตรวจโรคปลาจากกรมประมงทุกๆ 6 เดือนนะครับ และเรามีใบรับรองว่าปลาของเราปลอดเชื้อโรคติดต่อ จึงทำให้ผู้เลี้ยงมั่นใจได้ว่าปลาจากทางฟาร์มปลอดโรค และสามารถใส่ลงตู้ได้โดยไม่ต้องกักโรคครับผม นอกจากนี้เรายังอนุบาลลูกปลาด้วยอาหารเม็ด ลูกค้าสามารถให้อาหารเม็ดได้เลย โดยที่ไม่ต้องฝึกกินเม็ดอีกนะครับ ในการย้ายปลาลงตู้อาจจะต้องให้ปลาปรับตัว 2-3 วันจนถึง 1 อาทิตย์นะครับ ปลาถึงจะร่าเริงและกินเก่งครับผม